สวัสดีครับ ผมเป้กิตภาสตั้งสมบูรณ์นะครับ จากบริษัทภัทรินทร์ฟู้ด จำกัด สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ที่ต้องการใช้บริการจัดส่งสินค้าแบบถึงหน้าบ้านเนี่ย การจัดส่งสินค้าแบบถึงหน้าบ้านเนี่ย จะต้องใช้เวลาในการจัดส่ง 2 วันทำการนะครับ หลังจากลูกค้าสั่งสินค้าแล้ว เช่นลูกค้าสั่งสินค้าภายในวันจันทร์เนี่ยก่อน 5 โมงเย็น เราจะทำการจัดส่งสินค้าเข้าสู่คลังสินค้าของขนส่งเอกชนให้ภายในวันอังคารนะครับ วันอังคารเนี่ยพอส่งสินค้าเข้าคลังสินค้าเอกชนปุ๊บเนี่ยเราจะได้เป็นหมายเลข tracking มา พอได้หมายเลข tracking มาปุ๊บเนี่ยผมก็ทางบริษัทเนี่ยก็จะส่งหมายเลขเนี่ยให้ลูกค้า พอลูกค้าได้รับหมายเลข tracking ปุ๊บเนี่ย วันพุธเนี่ยทางขนส่งเอกชนเนี่ยเขาจะทำการจัดส่งสินค้าให้ลูกค้านะครับ ฉะนั้นเมื่อลูกค้าสั่งสินค้าในวันจันทร์ก่อน 5 โมงเย็น ลูกค้าจะได้รับสินค้าภายในวันพุธนะครับ จะใช้เวลาในการจัดส่งเนี่ย2วันทำการด้วยกัน ซึ่งทางขนส่งเอกชนเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขในการจัดส่งที่ว่า เขาจะทำการจัดส่งให้ตั้งแต่8โมงเช้าถึง2ทุ่ม ไม่เกินนี้นะครับเขารับประกันว่า ถึงภายในเวลานี้แน่นอน ทีนี้ก็จะมีข้อกำหนดอยู่ที่ว่า ทางขนส่งเนี่ยเขาแจ้งว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องทำการติดต่อได้ตลอดเวลา ถ้าทางขนส่งเนี่ยเขาไม่สามารถติดต่อลูกค้าได้ สินค้าเนี่ยจะถูกตีกลับไปที่ทาง ขนส่งเขานะครับ และลูกค้าต้องตามไปรับเองที่ทางคลังสินค้า ฉะนั้นสำคัญมากนะครับ ลูกค้าจะต้องทำการเปิดมือถือ หรือให้เบอร์มือถือไว้หลาย ๆ เบอร์นะครับ เพื่อป้องกันการผิดพลาดในเรื่องนี้ โอเคครับ ก็ผมจะสรุปให้นะครับสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ย ที่ต้องการใช้บริการจัดส่งแบบถึงบ้านเนี่ยจะใช้เวลาในการจัดส่งสินค้า 2 วันทำการด้วยกันนะครับ เช่น ลูกค้าสั่งสินค้าในวันจันทร์ก่อน 5 โมงเย็น ทางบริษัทส่งสินค้าเข้าคลังให้ในวันอังคาร ลูกค้าจะได้รับสินค้าในวันพุธนะครับ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับ ลูกค้าต้องพร้อมรับการติดต่อจากทางขนส่งตลอดเวลา หรือถ้าเกิดลูกค้าสั่งสินค้าในวันพฤหัส ก่อน 5 โมงเย็นลูกค้าก็จะได้รับสินค้าภายในวันเสาร์นะครับ ทีนี้ทางขนส่งเนี่ยเขาจะไม่บริการในวันอาทิตย์นะครับ ฉะนั้นถ้าลูกค้าสั่งมาแล้วมันติดวันอาทิตย์เนี่ยจะต้องเลื่อนไปส่งเป็นวันจันทร์แทนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองสอบถามกับแอดมินดู เบื้องต้นเงื่อนไขในการจัดส่งเป็นตามนี้นะครับ และถ้าเกิดลูกค้ายังมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องระบบการขนส่งนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์โทรที่ขึ้นนี้นะครับ หรือไม่ก็พิมพ์สอบถามกับทางแอดมินได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ